โลกบางโลกมีดวงตะวันขึ้นตั้งหลายดวงนะ ซึ่งเราจะนึกไม่ออกเลยว่า แค่ดวงเดียวก็ร้อน
ร้อนจะแย่
นะ จะแย่อยู่แล้วเนาะ แต่นั่นไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ ไม่ร้อน ขึ้นมาทีละดวงทีละดวง เดี๋ยวได้ฟังคุยสนุกสนุกนะ แต่ละดวงก็มีสีที่แตกต่างกัน
โอ้
โอ้ โลกนั้นทั้งโลกเขามีศีล5เป็นปกติ
โอ้
มีศีลมีธรรมกันดีมากๆเลย และรูปร่างเขาสวยงาม จะเป็นรองเขาแค่ชาวสวรรค์ แต่ถ้ามนุษย์ทั้งหลายเหรอ ไปไกลๆ นี่จ้า สวยมากเลย แม้สัตว์เดรัจฉานก็พูดได้ อดีตมนุษย์เนอะ ที่กำลังใกล้จะหมดกรรม ยังพูดภาษามนุษย์ได้ แล้วไม่เบียดเบียนกัน นี่มหัศจรรย์ไหม นี่ โลกใบนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราสามารถทำให้ทุกคนถือศีล5เป็นปกติ เราก็สามารถ เป็นอย่างนั้นได้ ลองดูสิจ๊ะ ถือศีล5กันทุกคนในโลก นี่เนาะ เดี๋ยวสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้น ศีล5เนี่ยทำให้ใจเราบริสุทธิ์แค่เราเว้นจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น ไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่พูดปด ไม่ดื่มน้ำเมา ซึ่งวันหนึ่งเราก็ทำไปได้ตั้งหลายนาทีตอนที่เรานอน เนาะ แต่เราไม่ได้สมาทาน เราเพิ่มเวลาอีกหน่อยนึงแค่นั้นเองตอนเราตื่นนะอย่าไปประพฤติ นี่นะ <laughs> สิ่งที่ตรงข้าม พึงเว้นจากอย่างนี้ ถ้าทุกคนในโลกทำได้อย่างนี้นะจ๊ะ เราไม่ต้องไป ดูที่โลกนั้นเลย เราดูที่โลกใบนี้จ้ะ